สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาพูดอธิบายโปรเจกต์กลุ่มเรื่อง Network Design Assignment ครับ ต่อไปครับ ก็สมาชิกในกลุ่มก็มีตามที่เห็นในภาพนี้เลยครับ ต่อไปครับ เราจะมาพูดถึงการออกแบบเครือข่ายของกลุ่มเรานะครับ ก็คือเราจะแบ่งเป็นอาคาร A แล้วก็อาคาร B แล้วก็ Data Center ครับ ก็จะเรียงจากซ้ายมือบนแล้วก็ขวาครับ เริ่มที่อาคาร A นะครับ ก็มีการแบ่ง VLAN นะครับ ตามกลุ่มสีของช่วงครับ แล้วก็นี่เป็น IP address ในอาคาร A ครับ ก็จะมีตามแผนกหรือว่า VLAN ที่เราแบ่งครับ ตามห้องในตามรูปเลยครับ รายละเอียดต่างๆ ครับผม แล้วก็การจัดการ VLAN ในอาคาร A VLAN 10 นะครับ หรือว่าแผนก HR ก็มี Network Address ที่.10ครับ แล้วก็ Default Gateway .10.1ครับ แล้วก็มี VLAN 20 IT Network Address .20.0ครับ แล้วก็ Default Gateway .20.1ครับ VLAN 30 Finance .30.0ครับ แล้วก็ Default Gateway .30.1ครับ VLAN 40 Server Network Address .40.0ครับ แล้วก็ Default Gateway .40.1ครับ VLAN 99 Management ก็เป็น Network Address .99.0แล้วก็ Default Gateway .99.1ครับ ต่อไปครับ ก็อาคาร B ครับ ก็จะมีการกำหนด IP DHCP นะครับ ของแต่ละ pool ครับ ของ VLAN ว่าเราจะกำหนดช่วงไหน แล้วก็ pool default gateway ของแต่ละตัวเป็นอะไรครับ ก็ในรูปครับ แล้วก็มี exclude address ที่ไม่ให้ใช้ครับ แล้วก็เริ่มที่ในอาคาร B ครับ VLAN 10 นะครับ Engineer Network Address ก็จะเป็น.50.0ครับ แล้วก็ default gateway เป็น.50.1ครับ VLAN 20 Sales ก็.60.0ครับ แล้วก็ default gateway เป็น.60.1ครับ VLAN 30 Marketing ก็ Network Address เป็น.70.0ครับ default gateway เป็น.70.1ครับ ต่อไปครับ ก็ Data Center นะครับ เราก็จะมี IP address เป็นแต่ละ Network ตามแยกตาม interface นะครับ ก็จะเป็น Gigabit Ethernet 000 นะครับ ก็จะเป็น 161.24.6 เอ้ยขออภัยครับ 246.5.0 ครับ แล้วก็ default gateway เป็น.5.1 ครับ แล้วก็ Gigabit 001 ครับ Network address เป็น.6.0ครับ default gateway เป็น.6.1ครับ ต่อไปครับ
ต่อไปในเรื่องของ static routing นะครับสำหรับการทำ static routing เนี่ย เราจะ config static routing เพื่อให้เราเตอร์เนี่ยสามารถเรียนรู้เส้นทางของเครือข่ายอื่นได้นะครับ โดยเราจะทำที่ router Diamond router Ruby แล้วก็ router Emerald นะครับ โดย Router Emerald เนี่ย เราจะทำการกำหนด Interface Loopback 0 โดยกำหนด IP address 10.10.10.1 ส่วน Router Diamond กับ Router Ruby เนี่ย เราจะทำการกำหนด IP route ไปที่ 10.10.10.0 ไปที่ Next Hop ของแต่ละ router นะครับ โดยสำหรับ Diamond เนี่ย Next Hop ก็คือเส้นนี้ก็คือ 192.168.1.2 ส่วน Ruby เนี่ยก็จะเป็น 192.168.1.6 ครับ ต่อไปในส่วนของ Dynamic Routing Protocol เนี่ย เราจะ config Dynamic Routing Protocol โดยใช้ Protocol OSPF และก็ EIGRP นะครับ โดยเราจะทำที่บนเราเตอร์ทั้งหมดนี้ครับ เพื่อให้สามารถติดต่อข้ามเครือข่ายกันได้ โดย OSPF เนี่ยจะทำที่เราเตอร์ Diamond เราเตอร์ Ruby เราเตอร์ Emerald และก็ Sub Router ครับ โดยสำหรับ OSPF เนี่ย เราจะทำการกำหนด Network ทั้งหมดที่อยู่ใน VLAN ของอาคาร A ครับ ก็คือ .10 .20 .30 .40 .99 ครับ แล้วก็จะมี Network ที่เชื่อมต่อไปยัง Emerald ก็คือ .1.0 ส่วน Ruby เนี่ยก็เช่นเดียวกับ Diamond ครับ เพียงแต่จาก .1.4 เนี่ย เอ้ยขออภัยครับ จาก 1.1.0 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น .1.4 แทน ส่วน Router Emerald เนี่ย เราจะทำการกำหนด Network ที่เชื่อมต่อกันระหว่างตัวของ Diamond Ruby และก็ Sub Router ครับ โดยที่เชื่อมต่อกับ Sub Router เนี่ย ก็จะเป็น IP 192.168.2.0 ครับ ส่วน Sub Router เนี่ย เราจะทำการกำหนด OSPF โดยใส่ Network ที่อยู่ในอาคาร B ทั้งหมดครับผม ก็คือ .50 .60 .70 แล้วก็ .5.0 เนี่ย เป็น Network ที่เชื่อมต่อขึ้นไปยังข้างบนครับผม แล้วก็ Network .2.0 เนี่ย ก็คือ Network ที่เชื่อมต่อกับ Emerald ครับ ต่อไป EIGRP นะครับ เราทำ EIGRP ที่ Sub Router และ ISP Router โดย EIGRP ที่ Sub Router นะครับ เราจะกำหนด Network ทั้งหมดที่อยู่ในอาคาร B แล้วก็มี Network ที่เป็น 161.246.1.0 ซึ่งก็คือ Network ที่เชื่อมต่อไปยัง ISP Router ส่วน ISP Router เนี่ย เราจะใช้ Network ที่อยู่ใน ISP Router ทั้งหมดก็คือจะมี .5.0 แล้วก็ .6.0 แล้วก็ Network ที่เชื่อมต่อไปยัง Sub Router คือ 161.246.1.0 ครับ การแลกเปลี่ยนข้อมูลเครือข่ายกันระหว่าง OSPF และ EIGRP เนี่ย เราใช้คำสั่ง redistribute เพื่อทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง โปรโตคอล2โปรโตคอลนี้ โดยสำหรับ OSPF เนี่ยก็ใช้ command ตามนี้ครับ ส่วน EIGRP เนี่ยก็ใช้ command ตามนี้ครับผม
ต่อมาการทำ static NAT หรือ Network Address Translation นะครับ เราจะทำ static NAT ที่ Stub Router ครับ เพื่อแปลง IP ของ host จากอาคาร A และอาคาร B ครับ เมื่อต้องการเชื่อมต่อไปยัง Network ภายนอก โดยในบรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นการ แปลง IP จาก 192.168.40.6 ซึ่งเป็น host จากอาคาร A เนี่ยไป เป็น .1.101 ครับ ต่อมา Port Address Translation หรือ PAT ก็จะเป็น อีกวิธีหนึ่งของการทำ NAT ครับ ซึ่งเราจะทำ PAT ที่ Stub Router เหมือนกัน โดยเราจะสร้าง Access List และ Pool แยกตามแต่ละ VLAN ของ อาคาร A และอาคาร B ครับ Access List เราจะตั้งชื่อเป็น 10 20 30 ตาม Network ID ของแต่ละ VLAN ครับ ส่วน Pool ก็จะตั้งเป็น Net 10 20 30 เหมือนกันครับ โดยในแต่ละ Pool จะมีทั้งหมด 10 IP address เมื่อ host จากฝั่งอาคาร A หรืออาคาร B ต้องการเชื่อมต่อไปยังภายนอกเนี่ย ก็จะ เลือก IP จาก pool แยกตามแต่ละ VLAN ครับทำให้เมื่อ การใช้งานแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะได้ IP ที่ไม่เหมือนกันครับ
ต่อไปการทำ VLAN นะครับ โดยทำ VLAN ที่อาคาร A และอาคาร B อาคาร A นะครับ สวิตช์หนึ่งตัวจะใช้ VLAN เดียวกันทั้งหมดครับ ตัวอย่าง command นะครับ interface แล้วก็เข้าไปที่ interface นะครับ switch port mode access ก็ switch port access VLAN ตามด้วย VLAN number ครับ ต่อไปอาคาร B นะครับ อาคาร B สวิตช์หนึ่งตัวจะใช้หลาย VLAN ครับ ก็ทำเหมือนกันครับ แต่ว่า จะใช้ access VLAN คนละตัวกัน ส่วน พอร์ตที่เชื่อมกับสวิตช์ตัวอื่น และเราเตอร์จะใช้เป็นโหมด trunk นะครับ ต่อไปการทำ Inter VLAN นะครับ ทำที่ เราเตอร์นะครับ ตัวอย่าง command นะครับ Interface Gigabit Ethernet 0/0/0.10 นะครับ Encapsulation .1q 10 ตรงกับข้างบนครับ เป็น VLAN number ต่อไป IP address ครับ ตามด้วย address และ subnet mask ก็คือจะเป็น default gateway ของ VLAN นั้นๆครับ
ต่อมาครับ VTP หรือ VLAN Trunking Protocol เรานำมาใช้เพื่อลดขั้นตอนในการจัดการ VLAN ของสวิตช์ในเครือข่ายทั้งอาคาร A และก็อาคาร B ครับ โดยอาคาร A เนี่ย เราจะกำหนด Multi Layer Switch 0 แล้วก็ 2 นะครับ เป็นโหมด Server จากนั้นเนี่ยก็ที่เหลือนะครับสวิตช์ที่ต่อเข้าไปในแต่ละแผนก เราจะเซตเป็นโหมด Client ครับ ส่วน Multi Layer 0 Multi Layer Switch 0 นะครับกำหนดทุก interface เป็นโหมด Trunk ยกเว้น interface ที่เชื่อมไปยัง Wireless LAN Controller ส่วน Multi Switch 2 เนี่ยกำหนดทุก interface เป็นโหมด Trunk ครับ ในส่วนของอาคาร B เราตั้งค่าตัว VTP นะครับที่ F1 Switch เป็นโหมด Server และ F2 เป็น Client ครับ ซึ่ง F2 เนี่ยตัว interface ที่ต่อไปยัง F1 นะครับก็คือตัว Fast Ethernet 01 จะตั้งเป็น Trunk Port นะครับ
ต่อไปจะเป็นในหัวข้อของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โดยอันแรกคือ Wireless LAN ซึ่งเราจะมี Access Point ในแต่ละแผนกเพื่อกระจายสัญญาณนะครับ แล้วใน Access Point แต่ละตัวเราจะตั้งค่าระยะครอบคลุมที่ 25 เมตร แล้วก็รับ DHCP จาก DHCP Server นะครับต่อไปก็เป็นการตั้งค่าการทำงานของ WLC นะครับ หรือว่า Wireless LAN Controller ครับ ซึ่งเรามีการ config ให้อยู่ใน Network เดียวกับ Access Point แต่ละตัวนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการตั้งค่า Wireless LAN ของแผนก Finance นะครับ ซึ่งใช้ VLAN ที่ 30 โดยตัวอย่างการทำงานนะครับ แล็ปท็อปที่เชื่อมต่ออยู่กับ Wireless LAN ของ HR นะครับ จะต่ออยู่กับ VLAN 10 แล้วก็ส่งผ่าน trunk ที่เชื่อมต่อระหว่าง Access Point ของ HR กับ Switch นะครับ จากนั้นก็จะทำการ forward ไปที่ Multi Layer Switch ครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า redundancy ของ Switch นะครับ โดยเราจะ config โดยใช้ spanning tree ของโปรโตคอล Rapid PVST ครับเราจะตั้งให้ตัวบนเนี่ยมี priority ต่ำกว่า แล้วก็มีการใช้งาน bandwidth ที่สูงกว่าของ Gigabit นะครับทำให้ในสภาวะปกติสวิตช์ตัวด้านบนจะทำงานแทน แล้วสวิตช์ตัวด้านล่างก็จะบล็อกพอร์ต Fast Ethernet 0/1 ถึง 0/5 ครับ และเมื่อสวิตช์ตัวด้านบนไม่ทำงานสวิตช์ตัวด้านล่างก็จะทำแทน ต่อไปก็จะเป็น redundancy ของ router ครับ หรือว่า HSRP โดยเราจะใช้คำสั่ง standby เพื่อทำการ config นะครับ ก็จะเห็นว่าเราใช้ priority ของ Diamond สูงกว่า ทำให้ในสภาวะปกติ router Diamond จะเป็น active นะครับ ส่วน Ruby ด้านล่างที่มี priority ต่ำกว่าจะเป็น standby และเมื่อ packet ถูกส่งมาให้ Ruby Ruby ก็จะทำการ drop โดยในแต่ละ sub interface นะครับ เราจะมีการตั้งค่า virtual IP ให้เป็น gateway นะครับ
ต่อมาในส่วนของ IoT นะครับ ในรูปเราจะเป็นอุปกรณ์ IoT ที่เราใช้ครับ แล้วก็ โมดูล DLC 100 เป็น Home Gateway แล้วก็สมาร์ทโฟน 1 เครื่องครับ โดยอุปกรณ์ IoT เราจะ มีไว้ในทุกแผนกครับ แล้วทุกตัวจะ ต่อเข้ากับ ตัว Home Gateway ครับ โดยตั้ง SSID เป็น Home Gateway แล้วก็ตั้ง Passphrase เป็น 12345678 แล้วเราจะใช้สมาร์ทโฟนครับ ต่อเข้ากับ Home Gateway เหมือนกันเพื่อ ที่จะควบคุมอุปกรณ์ IoT ได้ครับ โดยการเข้าไปที่ IoT Monitor ในสมาร์ทโฟนครับ แล้วเราก็สามารถเปิดปิดหรือว่าควบคุมอุปกรณ์ IoT ได้ครับ
ในส่วนต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการทำงานของ NAT แล้วก็ PAT นะครับ โดยเราจะทำการ ping จาก ตรงฝั่งของอาคาร A นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ เว็บเซิร์ฟเวอร์ของอาคาร A ping ไปที่ เซิร์ฟเวอร์ 3 ที่อยู่ใน Data Center นะครับ ซึ่งเป็น Public IP โดยตัวที่เราจะดูเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ Sub Router ซึ่งเราทำการ ทำ Static NAT ไว้แล้วครับ โดย เราก็จะทำการ ping ไปที่ 161.246.5.11 นะครับ ครับ ก็จะเห็นว่ามันทำการตอบกลับมา ซึ่งพอเราไปดูที่ตัวของ Sub Router เนี่ย เราก็ใช้คำสั่ง ship NAT translation ซึ่งก็จะเห็นว่า IP 192.168.40.6 เนี่ย เราได้ทำการ map แบบ one to one ไปที่ IP 161.246.1.101 ซึ่งเป็น inside global นะครับ ส่วน outside local เนี่ยคือ IP ของเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ตรง Data Center ก็คือ 161.246.5.11 นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการทำ static NAT ส่วนต่อไปจะเป็นการทำ PAT นะครับ โดย PAT เนี่ย เราจะ ping จาก เครื่อง HR0 ที่อยู่ใน VLAN 10 ของฝั่งอาคาร A ครับ โดยก็ ping ไปที่เดิมครับผม ก็คือ ping ไปที่ 161.246.5.11 เมื่อได้รับการตอบกลับมาก็ เข้าไปเช็คที่ตัวของ Sub Router ครับผม ก็พิมพ์คำสั่ง command เดิมก็คือ ship NAT translation ครับ ใน ตัวของ PAT เนี่ยครับ พวกเราเซตไว้ว่าให้มัน map ไปที่ IP ของ 161.246.1.110 นะครับผม ซึ่งเป็นการ map จาก IP ที่เป็น 161.168.10.18 ซึ่งเป็น IP ของตัวของ HR0 ซึ่งตัว IP เนี่ยครับ มัน gen IP มาจาก DHCP server แล้วก็ไปดูที่ตัวของ outside local ก็คือตัวของ 161.246.5.11 ครับผม เช่นเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่อยู่ในนี้ ก็จะทำการ map แบบนี้เหมือนกันไปที่ตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งนี้ครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการถามตอบนะครับ มีกลุ่มไหนหรือว่ามีคนไหนมีข้อสงสัยในคำถาม หรือว่าสงสัยในเนื้อหาที่เราได้ทำการ present ไปไหมครับ
ผมครับผมครับ
ครับผม
ผมสงสัยนะครับว่าในส่วนที่อธิบายเรื่อง routing อะครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทำไมถึงต้องใช้เราเตอร์ถึงสี่ตัวนะครับในการทำ dynamic routing อะครับ
อ๋อขอบคุณสำหรับคำถามครับผม
ทำไมใช้สองตัวไม่ได้เหรอครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็สำหรับตัวของเรื่องของ routing นะครับ ที่เราทำเราเตอร์ถึง 4 ตัวเนี่ย ก็เพราะว่าการแบ่งการทำ dynamic routing เนี่ยในแต่ละเราเตอร์เนี่ยเป็นการทำเพื่อให้เราเตอร์แต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่เฉพาะอย่าง เช่นตัวของเราเตอร์ Diamond นะครับ ให้มันทำแค่ติดต่อฝั่งอาคาร A เท่านั้น แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย ถ้าหากทำที่เราเตอร์ตัวเดียวเนี่ย มันจะทำให้เมื่อเราเตอร์ตัวนั้นอะ down แล้วมันจะแบบอารมณ์แบบว่าทุกอย่างมันดับไปเลย แต่ว่าถ้าสมมุติแบบเราแยกการทำที่แต่ละตัวเนี่ยครับ เวลามัน down หนึ่งตัวเนี่ย ตัวอื่นก็ยังทำงานต่อไปได้ เป็นประมาณนั้นครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
ครับ มีคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้อะไรอีกไหมครับ โอเคครับ ถ้าไม่มีแล้วก็กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ